สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้มีโอกาสมารีวิว มีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ นครสวรรค์นะคะ ด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 3 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 6 นิ้วนะคะ ชมใบมีดข้างในกันนะคะ สวยเก่าเดิมๆนะคะ ด้ามและฝักสมบูรณ์ค่ะ ด้ามงาฝักไม้ เสมาใบโพธิ์ครึ่งใบนะคะ สวยเก่าธรรมชาติ ยาวเฉพาะใบ 3 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 6 นิ้วนะคะ สนใจก็แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ สวยเก่าสมบูรณ์ สันมีดสวยงามนะคะ หนา สันมีดเหลี่ยม ตอกลายเสมาใบโพธิ์ครึ่งใบ สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวยเก่าสมบูรณ์ค่ะ ขนาดพกพา สนใจก็ทักมาคุยสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือแอดมาที่ 092 662 9665 รุจิการนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวยงาม ขนาดพกพาสะดวก สนใจก็ทักสอบถามกันได้เลยนะคะ แอดไลน์มาที่ 092 662 9665 รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านที่ได้ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้ มีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไปนะคะ รุจิการเครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ